โอ้นี่อะไร แกงแกงสายบัวเหรอ อันนี้แม่บ้านทำแกงสายบัวทำแบบ ง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากครับเฮ็ดแบบง่ายๆ
ทำไม่เป็น มันไม่ใส่กะปิ แท้จริงมันต้องใส่กะปิ
ใส่หางกะทิ ลงไป แกงกะทิสายบัวนะครับ สายบัวกับหั่นล่างเรียบร้อยแล้วครับ แกงใส่ปลาทูครับผม ข่าตะไคร้พริก ใบมะกรูด ก็จิแซ่บอยู่ดอกแม่บ้านเฮ็ดมื้อ จากนั้นก็จิใส่สายบัวครับ เฮ็ดหม้อน้อยคือเป็นหม้อใหญ่เด้อ ผมจากนั้นก็ใส่เนื้อปลาทูครับ เนื้อปลาทูนี่แกะไว้แล้วนะครับ ใส่ไปเลยใส่ไปเบิดนั่นแหละ จากนั้นจะมาปรุงเครื่องกัน เอามาปรุงเครื่องกันครับ ใส่ผงชูรสครับ ในบ้านบ่ค่อยกินปานใดดอกผงชูรส ใส่น้ำตาลทราย แกงกะทิมันต้องออกจั่งใดออกมันๆมันหวานนิดหน่อยเนาะหวานเค็มๆนะครับ อันนี้จะใส่เกลืออีกแล้วครับใส่เกลือเอา เอาใส่ลงไปอีก ใส่ ใส่น้ำมะขามเปียกไปหน่อยหนึ่งครับ แกงใส่บัวนี่ปกติบ่ค่อยกินหรอกครับลองเฮ็ดกินเบิ่ง รสชาติมันสิออกเค็มมันหวานจักหน่อยล่ะวะ เติมน้ำปลาไปอีกจักหน่อยครับมันจืด ครับผมชิมแล้วก็รสชาติโอเคครับปรุงได้ตั้งใจแล้วนะครับ ก็สุกแล้วล่ะครับผมเดี๋ยวสักครู่ก็สิปิดไฟแล้วครับมาเลยครับผมแซ่บๆร่วมกันเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ